การถวายทานในพระพุทธศาสนามีอยู่สองอย่างด้วยกัน คือหนึ่ง การถวายทานแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เรียกว่าสังฆทาน และสอง การถวายทานแด่พระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง เฉพาะเจาะจง เรียกว่าปาติบุคลิกทานนะ การถวายเป็นสังฆทาน พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญว่าได้อานิสงส์มากกว่าการถวายแบบเฉพาะเจาะจง แม้บางครั้งจะมีพระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นตัวแทนมารับเพียงรูปเดียว แต่ใจเราปรารถนาจะถวายทุกรูป ก็เรียกว่าสังฆทานเช่นกันนะ เมื่อเรากล่าวถวายภัตตาหารหรือไทยธรรมเป็นสังฆทานแล้ว ก็จะระลึกรวมไปถึงพระพุทธเจ้าทรงเป็นประธานด้วยนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน โชคดี มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร